สวัสดีค่ะทุกๆคน
สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็
อ่า
เดินทางไปรับพิมพ์นะครับเราก็พอดีได้เตรียมของนะครับที่จะไว้ สำหรับการทำทานนะครับ ในการเดินทางของเรา เป็นประจำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็น ขนมนมน้ำแล้วก็ปัจจัยนะคะ เราก็จะใส่ถุงอย่างนี้
ครับ ทุกครั้งนะครับที่เราเดินทางเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเจอใครบ้างนะครับนี่ก็เป็นการทำบุญของเรานะครับ คือเรามีความสุขตั้งแต่เริ่มต้นที่จะคิดจะทำเลยนะครับบุญเนี่ย คิดถึงเมื่อใดก็มีความสุขเมื่อนั้น ก็จะเดินทางไปรับพิมพ์พระก็ได้เตรียมไว้นะครับ ในการเดินทางของเรา
นะคะ ถ้าเราเจอ เจอตรงไหนนะ เราก็จะจอดแล้วก็
ครับ
นำอาหารไปให้เขานะคะ ไม่จำเพาะเจาะจงว่าจะเป็นใคร
ใช่บางทีคนเล่ร่อนบ้างคนเก็บขยะบ้างหรือเป็นคนขอทานบ้างที่อยู่ข้างที่เราเดินทางไปพบ
เป็น อ่า
นะครับ
อ่า
บางครั้งก็จะเตรียมหลายชุดเลยนะครับไม่ใช่ชุดเดียวนะครับแต่วันนี้รถสัมภาระเยอะ
อ่า ค่ะ นี่นะคะ เพื่อนคนไหนที่อยากจะทำเหมือนเรานี่นะคะ ก็ เป็นการสร้างมหาทานนะคะ ไม่จำเพาะเจาะจงกับผู้ใด
บางทีก็มีพระธุดงค์นะน้องนะบางทีเราไปเจอพระธุดงค์แล้วก็ทำบุญได้เหมือนกันนะครับไม่เฉพาะก็คือเราไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะครับ
อ่าใช่ใช่ ค่ะ เพราะว่าเป็นอาหาร ทุกครั้งที่เราซื้อเราก็จะเป็นอาหารที่ประณีตนะคะ ในการทำทานของเราทุกครั้ง ก็น้อมนำบุญให้ทุกท่านอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ
อนุโมทนาสาธุนะครับ
ค่ะ สาธุค่ะ